เฮ้ยผิวปะล่ะ เห็นผิวอะครับ มา คราวนี้จะลองแบบถ่ายแรงๆดูนะ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ในหมู่บ้านนะฮะพอดีผมสั่งตัว surfskate ไปนะครับก็คือบอร์ดเพิ่งได้มาพอดีทุกคนให้ดู นี่ทุกคนเห็นไหม ก็สั่งร้านนี้มา ร้านนี้ส่งไวมากที่ผมดูมานะแต่ว่ามีบอร์ดก็คือปกติเคยเล่นนี่อยู่สเก็ตบอร์ดแต่อันนี้ลองสั่ง surfskate มาเล่นดูเขาน่าจะเลิกฮิตแล้วมั้งแต่ผมเพิ่งได้อะไรอย่างงี้เดี๋ยววันนี้จะมาลองเล่นดูกันนะถ้าแบบเล่นพื้นปูนมันจะล้อมันจะพังแล้วคนดูให้ดู เห็นไหมล้อมันจะเป็นล้อแบบเนี้ย ล้อมันจะใหญ่กว่าแบบล้อสเก็ตทั่วไปนะแล้วก็นี่ลายก็จะเป็นลายอย่างนี้รุ่นที่สั่งอ่ะผมสั่งเป็นรุ่น CX4 นะไม่ใช่แบบ ถ้า C7 อ่ะมันจะแบบลื่นกว่านี้นะเวลาแบบเอียงอะไรอย่างเงี้ยที่แบบไปดูมาโอเคเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดู นี่แต่ยี่ห้อของนี่นะ GEELE นะ GEELE เนี่ย ไป ลองกัน ไม่รู้เล่นถูกกันนะไป ขึ้นอย่างนี้นะ เนี่ย แต่ว่ามันต้องคอยเติมปะต้องคอยเติมแรง ลองอีกแล้ว มันต้องเอาแบบไปไกลๆปะหรือว่าเอาไว้แบบสเก็ตบอร์ด กว้างๆอ่ะ ไม่เห็นเร็วเลย น่าลองเล่นดิ เล่นให้ดูดิมันเล่นไง นี่สเต็ป เด็กอเมริกาครับทุกคน เฮ้ยผิวปะล่ะ เห็นผิวอะครับ ไปโน่นละ มันผิวยังวะ มาแล้ว แรงดิแรงดิ
ไม่แรง
เออไม่แรง เออ เดี๋ยวขอลองอีกรอบดิ ลุยน้ำได้ปะเนี่ย ไม่รู้เล่นถูกไหมนะลอง อยากเปียกก็ลื่น โยกยังไงวะให้มันแรงๆ เห็นปะ ช้าว่ะ มา คราวนี้จะลองแบบถ่ายแรงๆดูนะ เดี๋ยว ไป
A few moments later.
ครับทุกคน เดี๋ยวเราจะลองเล่นอีกรอบนะครับแต่ว่าจะเล่นแบบ ลองถ่ายแบบยาวๆดูนะ ไป คนอื่นเขาต้องใช้แบบปกติเขาต้องใช้แบบเท้าแบบถนัดไว้ข้างหน้านะแต่ผมแบบ เล่นมาตั้งนานแล้วแบบเอาไว้ข้างหลังอ่ะจริงๆเขาต้องไว้อย่างนี้ปึ๊บแล้วก็เท้าหลังขึ้นไปอะไรอย่างนี้ แต่ผมไม่ถนัดไง ผมถนัดนี้ไงทุกคน เนี่ยผมเอาเท้าไว้ข้างหลังก่อน <laughs> ไม่รู้นะแต่ก็เล่นได้เหมือนกันนะแต่ผมทำไม่ถูกนะโอเคนี่นะแล้วก็ถ่ายไปเลย ครับผมก็ ตอนนี้เล่นแบบเล่นจนแบบมืดเลยนะทุกคนแบบอยู่กันแค่เหลือ2คนแล้วอะทั้งสนามแบบเป็นของเราแล้วอะแบบสนุกนะ เล่นแล้วแบบมันได้เหงื่อนะแต่แบบได้ออกกำลังกายอะไรอย่างงี้แต่ว่าทางที่ดีคนแบบอย่างน้อยนะใส่แขนยาวขายาวทุกคนเดี๋ยวมันแบบมันจะล้มขึ้นมามันจะเป็นแผลอะไรอย่างงี้นะก็จริงๆก็ควรใส่แบบพวกสนับเข่าสนับศอกอะไรอย่างงี้นะครับแต่ว่าผมแบบไม่ได้ซื้อไงแล้วอีกอย่างมันเล่นแบบไม่ได้แบบว่าสนามที่มันมีลูกมีเนินอะไรอย่างงี้ก็เล่นแบบพื้นเรียบๆนะครับแบบไม่ได้พื้นแบบว่าสักๆนะถ้าล้มขึ้นมาก็แบบก็เจ็บอยู่แต่ว่า ก็ควรทางที่ดีควรใส่แบบพวกสนับนะครับก็ผมซื้อมาโอเคผมไม่บอกราคาเลยนี่อันนี้ที่ผมซื้อมานะเป็นของ นี่นะ GEELE นะ CX4 ครับทุกคนผมสั่งมาจากใน Shopee นะ ไม่ถึงอาทิตย์อะแบบช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบว่าคนไม่ค่อยฮิตด้วยแหละมั้งก็เลยทำให้แบบได้ของไวนะครับ ซื้อมาประมาณ 2,200 นะครับ ถือว่าราคาถูกมากแบบ 2,000 กว่าบาทก็ได้เล่นแล้ว เพราะช่วงที่มันแบบแรกๆนะที่มันแพงๆขึ้นแบบอันละ 7-8 พันเลยนะแบบหลักหมื่นตอนนี้ก็มีถึงนะแบบของชาแนลเงี้ยหลักแสนทุกคน จากเท่าไหร่นะ140,000หรือ180,000ขึ้นไปแบบ 3-4 แสนนะครับ คือแบบ ราคาสูงมาก ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วย ถ้าชอบหรือผมเล่นผิดอะไรก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ